ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ใครที่กำลังเล่นเครื่องเสียงอยู่ และรู้สึกยังขาดบางอย่าง something sometime ที่คุณรู้สึกขาดนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าการเล่น Sub Woofer สามารถช่วยอะไรในระบบเครื่องเสียงของคุณได้บ้าง วันนี้ผมมีแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นอมตะ แบรนด์ที่เรียกว่าโด่งดังยาวนานมากๆนะครับ นั่นคือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Velodyne ครับ โอ้โห พอพูดถึงแบรนด์นี้แล้ว เยอรมันมาเลยนะครับ พูดถึงคนเล่นเครื่องเสียงในบ้านเรานี่ก็เล่นเครื่องเสียงแบรนด์เยอรมันกันค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าถ้ามาจากเยอรมันนี่คุณภาพแน่นอนอยู่แล้ว และ Velodyne นะครับต้องบอกว่าโอ้โห อยู่ในตลาดเครื่องเสียง high-end นี้ยาวนานมากๆนะครับสำหรับผมนำมาวันนี้จริงๆมีหลายรุ่นสามารถ request ได้นะครับกับทางร้าน AUDIONICE Center วันนี้ผมแนะนำรุ่นที่เรียกว่าเริ่มต้นก่อนเหมาะกับใครสำหรับ Velodyne รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับมีชื่อว่า Velodyne Impact X10 ครับนะครับ X10 ก็คือ 10 นิ้ว มี X12 ด้วยนะครับผม X15 อย่างนี้ก็ 15 นิ้ว รุ่นนี้ 10 นิ้วต้องบอกว่าใครที่มีลำโพงเหมาะกับใครก่อนนะครับ คนที่มีลำโพง Active อยู่แล้ว ควรเติม Sub Woofer ไหมนะครับ ถ้าพึงพอใจคุณไม่ต้องการเบสตูมตาม ไม่ต้องการเล่นเกมอาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีดีกว่าใช่หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับผมนะฮะซึ่งแบรนด์ Velodyne นะครับต้องบอกว่าให้คุณภาพเสียงและพละกำลัง โดยเฉพาะดอกวูฟเฟอร์ของเขานี่หนักแน่นมากๆนะครับ ดอกใหญ่แล้วก็เรียกว่าใครที่เคยใช้จะรู้อยู่แล้วว่าเบสของเขาค่อนข้างเสถียรมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุและตัวตู้นะครับที่มีคุณภาพสูงนะครับ ผมทดสอบแล้ว เบสไม่เดินครับ ปกติเบสไม่ดีนี่จะเดินหน้านะครับ ดึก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 นะครับ เหมือนเครื่องซักผ้า แต่ไม่ใช่ ตัวนี้นิ่งมากๆ ขยับแค่ตัวดอก Woofer ครับ driver ทำงานเท่านั้นนะครับผม และนอกจากไม่เดินแล้วไม่มีสั่นคลางแบบพลอกด้วย คือใครที่เล่น ซับวูเฟอร์หลักหมื่นนะ ก็คงจะเคยเจอครับ กับที่เรียกว่าเบสพลอก พลอกหมายถึงแบบ กำลังวัตต์ max ของเขามันไม่พอ หรือกำลังสำรองไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หยุด driver ไม่อยู่แล้วมันพอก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 แต่สำหรับ Velodyne จะไม่เกิดสิ่งเหล่านั้นนะครับผมอันนี้กล้าการันตีเลยนะครับ ตัวผมเองก็ใช้ Velodyne เมื่อตั้งแต่ 15 ถึง 20 ปีก่อนนะครับผมก็ ใช้ Velodyne อยู่นะครับโอ้โห และนี่รุ่นใหม่นี่ต้องบอกว่าพัฒนาดีกว่ารุ่นก่อนๆ พอสมควรเลยนะครับ เรามาดูสเปคของรุ่นนี้กันนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Velodyne รุ่น Impact X10 ก็คือดอก 10 นิ้วนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับตอบสนองความถี่อยู่ที่ 25 เฮิรตซ์นะฮะและสูง 250 เฮิรตซ์ครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจะมีกำลังขับอยู่ที่ 250 วัตต์ที่ RMS ครับและใช้แอมป์นะครับเป็นแบบ Class D ครับโดยสามารถรองรับความดัง peak ได้สูงถึง 500 วัตต์ครับ ถึงบอกครับ เปิดดังแค่ไหนก็ยังไม่มีคลางไม่มีเดินให้เห็นนะครับ เท่าที่เราทดสอบนะครับ ในส่วนของบูฟเฟอร์ตัวนี้นะครับ จะใช้วัสดุที่เรียกว่า Reinforced Paper นะครับ ก็จะเป็นกระดาษที่อาบน้ำยาพิเศษนะครับผม และมอเตอร์นะครับจะเป็นแม่เหล็กแบบ ferrite คู่นะครับ จึงทำให้ช่วงชักจะมีการตอบสนองที่ดีนะครับ ช่วงชักยาวกว่าแบรนด์อื่นๆ เป็นพิเศษนะครับ นี่คือเสน่ห์ของ Velodyne แบรนด์เยอรมันเลยฮะ เราลองมาดูนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาของเขาโดยภาพรวมนะครับ ก็จะเรียบๆ เน้นเป็นโทนสีดำนะครับ เพราะจะได้ไม่ต้องไปเกะกะตามากนักนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟ LED แสดงผลของเขาด้วย เขาจะมีรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วยนะครับ ปรับแสง LED นะครับ ก็จะมีปรับ phase ได้ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นเขาก็จะมีโหมดมาให้ด้วยนะ มีโหมดมาให้ด้วยนะครับ ถึง 4 โหมดด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งโหมดเป็นอย่างนี้ครับ โหมด Standard นะครับ Standard ก็คือพื้นฐาน ซึ่งเรียกว่ามาตรฐานแหละนะครับผม แล้วก็โหมด Movie ครับสำหรับดูหนัง แล้วก็โหมดคอนเสิร์ต และโหมดสุดท้ายครับจะเป็นโหมด Night นะครับกลางคืน ถ้าเรากดปรับโหมด Night นะครับก็จะ เรียกว่าเขาจะตัดย่านความถี่ต่ำออกไปนะครับทำให้เรียกว่าไม่กวนหูมากนักในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นนะครับสำหรับ Velodyne Impact นะครับซีรีส์ของเขารุ่นนี้นะครับเขายังเคลมนะครับว่ายังมีระบบเพื่อลดความเพี้ยนของ Amplifier ที่อยู่ในตัวของ Subwoofer ของเขาเองอีกด้วยนะครับ ผมอยากให้พี่น้องดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับปุ่มแรกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับของ volume นะครับผม นะฮะก็ปรับระดับความดังนะครับ แล้วแต่ที่เราต้องการเหมาะสมกับชุดเครื่องเสียงนะครับ และตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับ frequency นะครับ ก็จะอยู่ที่ 50 Hz ถึง 200 Hz นะครับผม อันนี้ก็โดยมากเราจะ จุดตัดอยู่ที่ 80 โดยมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ลองปรับขึ้นลงนะครับ ตามความต้องการและเหมาะสมกับ system ของท่านนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องที่เรียกว่า Input นะครับ คือท่านออกมาจาก AVR receiver นะครับ หรือแอมของท่านนะครับ แอมดูหนังมาเข้า Input ทางด้านนี้ จะเข้าเป็นแบบ 2 ช่องก็ได้หรือช่องเดียวก็ได้นะครับผมนะฮะ และตัวนี้จะเป็น Output นะครับ เอาไว้ต่อเพิ่ม sub อีก 1 ตัวก็ทำได้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม นะครับปรับ phase นะครับก็จะมี 0 แล้วก็ 180 นะครับ ก็กดปุ่มเอานะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับห้องนะครับ และก็ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มที่เป็นเรียกว่า auto กับ manual นะครับ โดยมากเราก็นิยมแบบ manual นะ แต่ใครที่ อยากให้มันปรับอัตโนมัติก็ปรับเป็น auto นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Speaker Level In นะครับ ก็เป็นช่อง Input สำหรับคนที่มีชุดต่อ สายแอมแบบรุ่นก่อนนะครับผมนะฮะแอมดูหนังแบบรุ่นก่อนก็มาเข้าตรงนี้ได้นะครับ เพื่อต่อออกเป็นซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็ทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของ นี่ครับช่องต่อสายไฟ AC นั่นเองนะครับ ก็คือทางช่องนี้นะครับผม นอกจากคนที่มีลำโพง Active อยู่แล้วเนี่ย ผมก็ยังแนะนำสำหรับคนที่ มี Bookshelf อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะเติม Sub Woofer สักตัวหนึ่ง อยากลองเล่น Sub Woofer ดู ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะนะครับผม เปิดแบบอาจจะไม่ต้องดังมากเพื่อช่วยเลี้ยงตัวเบสสำหรับคนที่ชอบบริโภคเบสนะครับ แต่ถ้าถามว่าเหมาะกับใครมากที่สุด ผมบอกเลยคนที่กำลังดูหนัง Netflix หรือว่า Disney Plus ดูผ่านสมาร์ททีวี แล้วคุณมี soundbar อยู่ดีๆ สักตัวหนึ่งแล้ว นะครับ หรือคุณมีชุดโฮมเธียเตอร์ที่ดีอยู่แล้ว ก็ตามนะครับ ถ้าคุณมี soundbar เนี่ย คุณต้องเติม sub เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากนะครับผม ถ้ามี sub ดีๆ แนะนำ Velodyne นะครับ ราคาไม่ได้สูงครับ ไม่แพงมากนัก แต่คุณภาพแบรนด์เยอรมันนี้การันตีอยู่แล้วนะครับ เรียกว่ามี soundbar เสร็จเติม sub ตัวหนึ่งจบเลย แต่ใครที่ต้องการที่จะ up เสียง up level ของ ย่านความถี่ต่ำเบสแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพิ่ม sub อีกหนึ่งตัว นะครับ ไม่ได้แนะนำเองนะครับ ต้องบอกว่ากูรูระดับโลก ก็แนะนำครับว่า sub 1ตัวกับ sub 2ตัวอะไรดีกว่ากันครับ แน่นอนครับคำตอบก็จะบอกว่ามี sub 2ตัวครับ ในกรณีที่ช่วยกันเสริมความถี่ในย่านที่ขาดหายนะครับ และช่วยเติมเต็มในย่านความถี่ที่เราต้องการเพิ่มมากขึ้น เพราะ sub บางตัวอาจจะเพิ่มในเรื่องของ ความถี่ต่ำลึก นะครับ แต่ sub บางตัวอาจจะช่วยในเรื่องของความกระชับหนักแน่นความไว นะครับ อันนี้มี sub 2ตัวจูนเสียงให้เข้ากัน ก็จะเรียกว่าขึ้นสวรรค์ได้เลยนะครับสำหรับเสียงซับวูฟเฟอร์ครับ ใครมี home theater อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชุด In the Box หรือว่าจะเป็นชุด ลำโพง Bookshelf Home Theater นะครับ เติม sub อีกสักตัวหนึ่งครับ ถ้าคุณมี 12 นิ้ว ถามว่าเติม 10 นิ้วได้ไหม ได้นะครับนะฮะเราก็อยู่ที่เราปรับความถี่นะครับผมให้มันโดดเด่นคนละย่านนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องเลือก sub ที่มีคุณภาพดีๆนะครับ เข้าไปด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มี 10 นิ้วอยู่แล้วก็เติม 10 นิ้วเข้าไปอีก 1 ตัว แนะนำเลยนะครับ ใครที่เรียกว่าดูหนังฟังเพลงผ่านสมาร์ททีวีเนี่ยผมใช้คำว่าจำเป็นยังไงก็ต้องมี sub อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ หรือเพิ่มเป็น 2 ตัวครับ อันนี้ เหมาะกับใครใช่ไหมครับผมนะฮะสำหรับคนที่มีระบบดูหนัง home theater ใหญ่ ๆ อยู่แล้ว ท่านก็คงจะ อาจจะไม่มอง 10 นิ้วแบบนี้ ท่านก็อาจจะเอา Velodyne ก็ได้นะครับ 15 นิ้วครับ ผมแนะนำนะครับ ก็เป็นราคาหลักหมื่นเช่นเดียวกันนะครับผม ดอก 15 นิ้วเอาเข้าไปเติม ความใหญ่ของดอกวูฟเฟอร์มันก็จะช่วยในเรื่องของ เรียกว่า ความถี่ต่ำที่แบบว่าครอบคลุมในพื้นที่ห้องใหญ่ ๆ ได้ดีกว่านะครับ เหมาะกับใครครับสำหรับห้องนั่งเล่น ดอก 10 นิ้วนะครับ เหมาะกับห้องนั่งเล่นที่ไม่มีขนาดใหญ่มากนักครับ ไม่ว่าจะเป็น3คูณ4 4คูณ5หรือ4คูณ6ตรงนี้ 10 นิ้วใช้ได้ ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนที่กำลังหาซับวูฟเฟอร์ดีๆนะครับ โดยเฉพาะแบรนด์เยอรมันอย่าง Velodyne นะครับ ห้ามพลาดเลยครับ วันนี้ทิ้งท้ายนะครับ ผมมีส่งคลิปเสียงนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพลงนะครับ หรือจะเป็นแนวแบบคอนเสิร์ตนะครับ ลองฟังดูครับทั้งแบบมีเบสนะครับผมแล้วก็แบบเพลง ทั่วๆไปเพลงป๊อปนะครับ music ลองฟังดูนะครับ และราคาห้ามพลาดเลยนะครับ ราคานะครับ ตอนนี้ทางร้าน AUDIONICE Center นะครับ รามอินทรานะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับ สำหรับ 5 ตัวแรก 5 ตัวพอนะครับผม ราคานี้นะครับจากปกติก็เซสักประมาณ 30,000 ตอนนี้ เป็นโปรพิเศษอยู่เพียง 26,800 บาทเท่านั้นครับผม เอานะฮะ ใครที่สนใจสามารถมาทดสอบลองฟังได้ที่ AUDIONICE Center รามอินทราได้นะครับ หรือจะโทรสอบถาม 0839073939 หรือจะเป็น LINE ก็ได้นะครับ @AudioNice ครับนะฮะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข นี่คืออีกหนึ่ง ทางเลือกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดคือ Sub Woofer ที่ดีมีคุณภาพอย่าง Velodyne Impact X10 นะครับผมราคานี้ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมและยังไงช่วยอุดหนุนนะครับเป็นกำลังใจให้กับร้าน AUDIONICE Center รามอินทราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ